สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะแต้มรวมสองตัวล่างนะคะ แบบคู่คี่นะคะแล้วก็แต้มรวมนะคะสองตัวล่างแบบตัวเดียวเน้นวัดดวงนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง มีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะสมาชิกขอมานะคะบอกว่าแอดอยากจะได้นะคะแต้มรวมสองตัวล่างนะคะ อ่า แบบสองตัวนะคะแล้วก็แบบอ่าตัวเดียวนะคะเพราะว่างวดที่แล้วแอดไม่ได้ลงให้นะคะจริงๆแอดมีเหตุผลนะคะแอดตั้งใจที่จะไม่ลงนะคะงวดที่แล้วนะคะเพราะว่า มันได้นะคะแต้มที่ มันไม่ตรงกับที่เรานะคะอ่า เทียบชนนะคะคือสูตรสวนทางกันปุ๊บเนี่ย แต่ว่าแต้มเนี่ยมันเป็นแต้มที่ได้มานะคะสถิติสูงสุดนะคะแต้มนี้นะคะแอดก็เลยไม่กล้าลงนะคะแต่แอดคิดในใจนะคะถ้าสมมุติว่า ออกปุ๊บเนี่ย อ่าออกมาแต้มนี้จริงๆนะคะก็คือแต้มแปดนะคะ เพราะว่างวดที่แล้วมันออกเบิ้ลสี่สี่เนาะมันได้แต้มแปดอะงวดที่แล้วอะแอดก็เลยไม่กล้าลงให้ไงแต้มแปดเพราะว่ามันสวนทางกับสูตรที่เราเทียบชนเสร็จแล้วแอดก็คิดในใจนะคะถ้าแต้มแปดมามันก็จะน่าน่าจะแปดศูนย์เพราะว่าในชุดสรุปเนี่ยแอดมีแปดศูนย์ให้กับสมาชิกแล้วนะคะแต่ที่ไหนได้นะคะมันออกมาเบิ้ลเบิ้ลนะคะจริงๆมีบอกสมาชิกทางไลน์แล้วนะคะว่ารู้ไหมว่าทำไมแอดไม่ลงนะคะแต้มรวม อ่าสองตัวล่างนะคะของงวดที่แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะในงวดนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เริ่มจากแต้มรวมสองตัวล่างแบบคู่คี่ก่อนนะคะสถิตินะคะสิบหกงวดนะคะเป็นแต้มแบบสองตัวนะคะ เริ่มเดินมาตั้งแต่งวดที่ออกเบิ้ลห้าห้านะคะ เข้ามาที่แต้มแปดศูนย์นะคะเข้ามาที่แต้มศูนย์ เสร็จแล้วนะคะงวดที่ผ่านมานะคะได้นะคะที่แต้มหกแปดนะคะผลรางวัลออกมาที่ เบิ้ลสี่สี่นะคะเข้ามาที่แต้มแปดเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรานะคะไปดูสูตรนะคะ สูตรเราจะใช้นะคะ หลักแสน หลักพันสิบบนสามครั้งหน่วยบนสามครั้งสิบล่างสองครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสี่ครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งและบวกข้างที่หก ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกแปดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้า เก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหกนะคะเท่ากับสามนะคะสามบวกสองนะคะเท่ากับห้านะคะเราจะได้แต้มรวมนะคะแบบคู่คี่นะคะ ในงวดนี้นะคะเป็นแต้มคี่นะคะแต้มสามกับแต้มห้า ก็มองตามความน่าจะเป็นนะคะในงวดนี้นะคะสองตัวล่างนะคะน่าจะมาที่แต้มคี่นะคะถ้าแต้มคี่เนี่ยก็คือจะต้องออกมานะคะแบบคู่คี่หรือว่า คี่คู่แบบนี้นะคะ <coughs> จะไม่ออกมาที่คู่คู่หรือว่าคี่คี่แบบนี้นะคะ ถึงจะเป็นแต้มแต้มคี่ได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเรามาดูนะคะแต้ม ตัวเดียววัดดวงนะคะที่แอดบอกเพื่อนๆสมาชิกนะคะว่างวดที่แล้วเนี่ยแอดไม่ลงให้นะคะไม่กล้าลงให้นะสถิติเขาเนี่ยแอดเขียนสูตรที่หนึ่งนะคะเพราะว่ามันมีเข้ามาสองสูตรนะคะแต่ว่าสูตรที่หนึ่งเนี่ย เป็นสูตรที่เป็นสูตรเดียวที่เดินยาวนะซึ่งถ้าเพื่อนๆมองนะคะสถิติสิบสามงวดเนี่ยถือว่าเดินยาวสำหรับแต้มแต้มตัวเดียวนะคะส่วนใหญ่เนี่ยที่แอดหาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสิบงวดนะคะถ้าเดินยาวก็จะประมาณสิบเอ็ดงวดนะคะเริ่ม แบบว่างวดที่สิบเอ็ดเนี่ยก็ถือว่าเดินยาวแล้วนะคะแต่ว่างวดนี้เนี่ย อ่าสูตรนี้เนี่ยสถิตินะคะสิบสามงวดนะคะเริ่มเดินมาตั้งแต่งวดนะคะที่ออกเจ็ดหนึ่งนะคะแต้มแปด เสร็จแล้วนะคะงวดที่ผ่านมานะคะนี่นะคะเขาได้นะคะที่แต้มแปดนะคะออกเบิ้ลสี่สี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูสูตรของงวดนี้นะคะ สูตรเราใช้นะคะหลักแสนบวกหลักหมื่นสามครั้งสิบบน สามครั้ง หน่วยบนหน่วยล่างสี่ครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สอง และบวกค่าครั้งที่สี่ เก้าบวกเก้าเท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหกเท่ากับหก หกบวกหกเท่ากับสอง สองบวกสามเท่ากับห้า ห้าบวกแปดเท่ากับสาม สามบวกแปดเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกเจ็ดเท่ากับเก้า เก้าบวกสี่นะคะเท่ากับสามนะคะในงวดนี้นะคะเขาได้ที่แต้มสามนะคะ ซึ่งเป็นแต้มนะคะที่แอดชอบชอบถือว่าชอบมากเลยนะคะในงวดนี้นะคะ แต้มสามนะคะแล้วก็สถิติเขาเนี่ยถือว่าเดินยาวนะคะมีสูตรเดียวนะคะที่ เดินยาวนะคะในงวดนี้ที่ยังเดินอยู่นะคะสิบสามงวดนะคะเสร็จแล้วอันนี้เป็นสูตรที่หนึ่งเนาะเดี๋ยวเรามาดูสูตรที่สองนะคะ เป็นสูตรที่เข้ามาของงวดที่แล้วนะคะ สูตรเดียวนะคะอีกหนึ่งสูตรนะคะคือเข้ามาสองสองสูตรนะคะแต่ว่าสูตรนี้เนี่ยจะระยะสั้นอย่างที่แอดบอกนะคะก็คือว่า อ่าแต้มสองตัวล่างนะคะถ้าเดินสิบเอ็ดงวดนี้ถือว่าสวยหรูแล้วนะคะแต่ว่าสูตรที่หนึ่งเนี่ยเขาเดินไปถึงสิบสามงวดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับสูตรที่สองนะคะเริ่มเดินมาตั้งแต่งวดที่ออกเก้าเก้านะคะ แต้มแปดนะคะเสร็จแล้วงวดที่ผ่านมานะคะก็มาที่แต้มแปดนะคะออกเบิ้ลสี่สี่นะคะเดี๋ยวเราไปดูสูตรนะคะ สูตรเราจะใช้นะคะหลักแสนสามครั้งสิบล่างหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่ สองสิบหน้าครั้งที่สองสามครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสี่ครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง และบวกข้างที่แปด เจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้าห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกหกบวกแปดเท่ากับสี่สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกแปดนะคะ เจ็ดบวกแปดเท่ากับห้านะคะแต้มห้านะคะ เราจะได้นะคะแต้มรวมสองตัวล่างนะคะในสูตรที่สองเลยนะคะ แต้มวัดดวงของเรานะคะแต้มห้านะคะต้องบอกว่านะคะทำไมงวดนี้เนี่ยแอดถึงเลือกมานะคะ ให้เป็นสองสูตรนะคะต้องบอกว่ารักพี่นะคะเสียดายน้องนะชอบทั้งสองแต้มเลยนะคะทั้งแต้มห้าแล้วก็แต้มสามนะคะชอบเท่าๆกันเลยนะคะตัดสินใจไม่ได้เลยนะคะว่าในงวดนี้เนี่ยอาจจะเลือกมานำเสนอที่แต้มไหนนะคะแต่อย่างที่เห็นนะคะแต้มสามเป็นแต้มที่สถิตินะคะเดินยาวนะคะเดินยาวกว่าเพื่อนนะคะสิบสามงวดนะคะแต้มสามจะมีที่ศูนย์ สาม สอง หนึ่ง สี่ เก้า แปด ห้า หก เจ็ด แต้มห้าจะมีที่ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง สอง สาม หก เก้า แปด เจ็ดนะคะเสร็จแล้วนะคะความชอบส่วนตัวนะคะ ชอบแต้มสามแล้วชอบตัวที่คิดว่าน่าจะมาแต้มสามด้วยนะคะก็คือชุดนี้นะ อันนี้ความชอบส่วนตัวของแอนนะคะแปดห้าเสร็จแล้วเนี่ยถ้าแต้มห้ามานะคะชอบส่วนตัวตัวไหนนะคะ ตัวนี้นะคะชอบมากเลยนะคะส่วนตัวที่อยากจะให้กันนะคะคือคู่ชุดหกเก้า หกเก้าเนี่ยติดดับทั้งสองตัวเลยดับล่างทุกหลักนะคะทั้งสองตัวเลยนะคะแต่ว่าอยากให้กันไว้นิดนึงนะคะเพราะว่าอ่า มันมี จากรวบรวมนะคะหลายๆสูตรนะคะมีโอกาสที่จะออกมาได้นะคะหกเก้าถึงแม้ว่าจะติดดับนะคะแต่ถ้าถามความชอบแอดเนี่ยชอบสองตัวนี้นะคะรักพี่นะคะเสียดายน้องนะคะไม่เลือกจะไม่รู้จะเลือกตัวไหนนะคะแต่ว่าความชอบเนี่ยมันก็ไม่ได้การันตีนะคะว่ามันจะไปตรงกับกองสลากไหมนะคะฉะนั้นแอด ไม่ได้การันตีนะคะว่าผลจะออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าเพื่อนๆชอบเหมือนแอดนะคะเพื่อนๆก็ค่อยนำไปเสี่ยงนะคะแต่ถ้าไม่ชอบนะคะก็แค่มองผ่านนะคะในงวดประจำวันที่หนึ่งนะคะพฤศจิกายนนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะชอบแต้มรวมสองตัวล่างตัวไหนนะคะคู่ชุดสองตัวล่างตัวไหนนะคะก็เลือกวิเคราะห์นะคะพิจารณานะคะนำไปใช้ด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกความติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ